กราบสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมไรวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา กับอีก สี่สิบห้านาทีครับอยู่กับป้อมประนอมไรนะครับก็ทักทายกันยามดึกนะครับ ว่าจะแวะชมนะครับ จุดตรวจ สน.เพชรเกษมนะครับอยู่ถนน ถนนราช เอาไม่ใช่ราชพฤกษ์กระประพฤกษ์ด้านขาออกนะครับจาก บางบอนหนึ่งนะครับมุ่งหน้าไป ถนน กาญจนาภิเษกนะครับเจ้าที่ตำรวจมา น่าจะเป็นจุด จุดตรวจนะครับจุดตรวจ อาจจะไม่ใช่จุดสกัดนะครับ เป็นจุดตรวจ เป็นของสน.เพชรเกษมครับตรงนี้เขาจะตั้งอยู่ พี่พี่ตำรวจเขาจะตั้งอยู่ประจำนะครับ ก็ เราจะได้เห็นนะครับบรรยากาศนะครับการตั้งด่านตรงนี้อยู่เป็นประจำส่วนมากพี่พี่ตำรวจเขาจะตั้งด่านพวก ด่านกวดขันไหมก็ไม่ได้กวดขันนะครับพี่ๆเขา น่าจะเป็นจุดจุด จุดตรวจแล้วกันนะครับเป็นส่วนมากนะตรงนี้บริเวณนี้เป็นจุดตรวจครับ มี ป้ายหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับอยู่บริเวณตรงนู้นนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร มีกระบองไฟมีอะไรนะครับมีสัญญาณ นะครับบริเวณตรงนี้ ก็โอเคครับก็โอเค นะครับเพราะว่าผม ผมผ่านมาเจอนะครับ ผ่านมาเจอ รอบนึงแล้วพอดีไปส่งลูกค้าเสร็จตรงนู้นก็เลยขอแวะมาดูหน่อยครับ ก่อนที่ผมเข้าด่านนะครับจะมีแบบ นะมีรถคันหนึ่งแบบสายไปสายมาแต่ผมก็ บอกเจ้าที่ตำรวจนะครับ ดูหน่อยว่ารถคันนี้ทำไมมันมี พฤติกรรมลักษณะแบบนี้นะครับขับสายไปสายมานะครับ ทำให้แบบสงสัยนะครับทำให้ ผมเกิดความสงสัยนะครับก็เลยบอกให้เจ้าที่ตำรวจนะครับดูให้หน่อยนะครับน่าจะไม่มีอะไรนะครับเห็นปาดไปปาดมา ของสน.เพชรเกษมนะครับเพชรเกษม ด้านหน้าเป็นจราจรนะครับ ด้านหลังเป็นไม่รู้สายปอหรือเปล่านะครับวันนี้ ให้ดูครับ มีกล้องมี เคยลงนะครับผมเคยลง ครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับเคยลงครั้งหนึ่งเลย เมาไม่ขับนะครับ ใครที่ดื่มมาก็อย่า อย่าขับแล้วกันนะครับ อันนี้ป้อมประนอมขอบอกนะครับอย่าขับแล้วกัน ป้ายอ่านไม่ออกนะครับป้ายเลือนลางมากนะครับ ใช้ ใช้เมกีนะครับ
มีอะไรเปล่าครับพี่
สวัสดีครับพี่
ผมภูมิกับมีอะไรเปล่าครับ
เป็น อะไรนะครับ
ผมภูมิกับที่นี่มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อเป็นผู้กำกับ
ใช่ครับ
อ๋อท่านท่านเองเลยครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับ ผมนี่แหละภูมิกับ
อ๋อวันนี้เป็นเป็นอ๋อไม่มีครับมาชมครับ
มีมีอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อครับ
มาชมวันนี้ด่านอะไรครับท่านครับ
หรือว่ามีอะไร ด่านป้องกันอาชญากรรมอยู่แล้วครับแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้
อ๋อเมื่อ เมื่อเมื่อกี้นี้เดี๋ยวนะครับ ผมเห็นรถคันหนึ่งมันสายไปสายมาผมก็เลยบอกว่าให้ให้พี่ตำรวจเนี่ยอ่าดูให้หน่อยมันมีปาดไปปาดมา
ตรงไหนเอ่ย
อ่าเมื่อกี้นี้ได้สักพักหนึ่งแล้ว
ตรงไหนล่ะครับมันปาดตรงไหนล่ะครับ
เออปาดอยู่ตรงนู้นครับแต่แต่ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อแล้วปาดแล้วพี่ตำรวจแล้วไปไงอ่ะ
อ่าไม่เห็นไม่เห็น
คือเราดูอยู่แล้วครับพี่ในส่วนหนึ่งเราจะเดี๋ยวฟังนะครับ
ครับครับก็ดีแล้วครับดีแล้ว
อ่าส่วนหนึ่งนะครับเราป้องกันอาชญากรรมแล้วเราก็จับกุมได้อยู่เรื่อยๆนะครับสองเราก็กลัวว่าบางพวกอ่ะที่มานะครับก็จะใช้อาศัยในการ
ครับ
เนี้ย มันมีบางคนอ่ะชอบมาชวนเจ้าที่ตำรวจเบี่ยงเบนเบี่ยงอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยเกิดเหตุเป็นประจำแล้วก็ให้พรรคพวกเนี่ยผ่านด่านอันเนี้ยเราดำเนินคดีทุกรายอันนี้หนึ่งนะสอง
เบี่ยงเบี่ยงเบนเป็นยังไงครับ
เบี่ยงเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าหน้าที่ไง
อืม
เพื่อให้เจ้าหน้าที่มาอย่างเงี้ยแล้วก็ให้พวกที่กระทำความผิดผ่านด่านไปอันนี้เป็นประจำแล้วเราดำเนินคดีทุกรายสอง
อืม
เราจะดูเรื่องความปลอดภัยบนถนน
อืม
อ่าแล้วก็ดูเรื่องการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรด้วยเพราะถ้าเราตั้งด่านแล้วอ่าปริมาณรถมันเยอะหรืออะไรเงี้ยเราก็จะพยายามอำนวยความสะดวกด้านการจราจรก่อน
อืม
นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดถ้าเราได้รับเป้าหมายคือได้รับ อ่า การแจ้งข่าวมาว่ารถคันนี้อะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้ความเคร่งครัดหรือเข้มงวดโดยเฉพาะรถที่รถต้องสงสัยที่อยู่ในบัญชีที่เราจะต้องทำการก้าวสกัดจับ
ครับ
แต่ว่า ด่านของเรานี่เราทำถูกต้องตามทุกประการนะครับดังนั้นถ้าพี่มาดูมาชมก็ยินดีนะครับก็สามารถพาชมได้แต่ถ้ามาแล้ว
ครับ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้ ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานอยู่เนี่ยแต่พี่มาอะไรอย่างเงี้ยหรือใครก็แล้วแต่
ครับครับ ครับ
ที่นี่ไม่เคยไว้หน้าแต่ถ้ามาแล้วมาชื่นชมมาดูการทำงานยินดีอันนี้ยินดีครับผม
อืม มันมันมีคนกล้าแบบมามากวนไหมล่ะ
มีก็ที่ดำเนินคดีกันไปเรื่อยๆไงมาป่วนมาอะไรแล้วสุดท้ายมันกลายเป็น
อืมมันกวนยังไงครับ
ก็นี่ไงป่วนแบบคือเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานอยู่มาเอ้ยอย่างนี้อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยคือ
สมมติ อืม เฮ้ยมันกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยมันมีมันมีมันมีเชื่อผมดิ
นะมัน
ก็นี่เขาแล้วที่ดำเนินคดีกันไปหลายๆสนเห็นไหมล่ะ
อ่า
เออดังนั้นส่วนพี่มาเนี่ยก็ดีก็ดูนะดูการทำงานเราทำถูกต้องแผนด่านได้รับการมัดจากผู้บัญชาอันนี้มีทั้งผู้กำกับมีรองผู้กำกับปมีสปมีลูกน้องทุกคนเอาไปดูได้เดินดูนะ
โอ้มีครบเลยวันนี้ เอาขอบคุณมากท่านโอ้
เดินดูได้ทุกคน
คือจริงๆ
ครบหมดแล้วเผลอๆบางที
จริงๆขอบคุณมากครับท่าน
มีผู้บัญชาผู้ปงผู้การอะไรมาดูรอืงผู้การอะไรเข้ามาดูกันหมดแหละเพราะนี่คือด่านป้องกันอาชญากรรมเราไม่ได้ตั้งเพื่ออะไรอยู่แล้วนะครับ
อ ม อ่านี่นี่ครับนี่ครับเราเรามาดู อ๋อไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าครับท่านครับ นี่ครับขอบคุณท่านมากๆนะครับเรามาที่จริง
มาดูหมดเลยเนี่ยกล้องเครื่องเราถ่ายได้หมด
อ่าเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีกล้องมีอะไรแต่แต่แต่จริงๆสนท่านไม่ค่อยมีปัญหาหรอก
เนี่ยลอง อ๋อทุกอย่าง อ๋อครับ
นะครับเคยเคยลงมาเคยนะ
อันนี้ดูแล้วดูการปฏิบัติลูกน้องแสงฟงแสงไฟ
ครับครับครับ อ่าครบเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
รองปองรองปอนั่งอยู่นี่สปยืนอยู่
นี่นี่นี่ครับ ดูดูด่านที่ถูกต้องนะครับเขาจะไม่ค่อยกลัวกล้องหรอกครับเนี่ยอย่างอย่างท่านเนี่ย
ทุกอย่าง ใช่ อ๋อไม่กลัวครับไม่กลัวแน่นอน
คือมันมันมันก็มีด่านเถื่อนนะแต่แต่เนี่ยด่านผมผมให้ดูเป็นตัวอย่างเลยครับสำหรับด่านที่ไม่เถื่อนนะด่านที่ถูกต้องนะครับมาดูแล้วก็พี่ๆตำรวจ
ครับ อ๋อ นี่ สำรองไว้ต่างหากเนี่ยตำรวจทุกคนนอกจากมีกล้องอยู่กับตัวแล้วนะครับนี่มีสำรองไว้หมดครับเพราะเรารู้ว่าเราทำถูกต้องเราไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้น
อ่าดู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  เห็นไหม อ่า คือโปร่งใสตรวจสอบได้เออนี่แหละครับ
ใช่เราเรายึดหลักอยู่แล้วครับ
ตำรวจก็ยิ้มแย้มกันนะครับแล้วก็ต้อนรับดีนะครับ
อ่าทุกคนเลยยึดได้ ได้ครับ
ก็ก็อุ่นใจครับประชาชนได้ได้ได้ยิน
ยินดีครับยินดี
ได้ได้ยินคำพูดของท่านมาแบบนี้
โอ้พี่บางทีเนี่ยเราเราไม่ต้องอะไรมากพี่นะบางทีเราขับรถไปไกลๆเนี่ยเราเห็นตำรวจอยู่ในทางเนี่ยเราอุ่นใจทันทีนะสำหรับคนดีนะคนที่ทำถูกต้องตามกฎหมายเห็นตำรวจปั๊บเขาจะดีดีใจแต่ถ้าคนทำผิดมาเจอด่านเนี่ยอันนี้แหละเขาจะกลัวจะป่วนด่านจะอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวนี้บางคนทำงานกันเป็นทีมมาถึงปุ๊บก็อาจจะปล่อยพวกป่วนด่านป่วนอะไรมาด้วยแล้วสุดท้ายก็ให้พรรคพวกหนีไปซึ่งเราเคยดำเนินคดีอย่างเงี้ย
ก็ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ อ่าอ่า นี่ท่านต้องใช้ดุลพินิจของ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 ท่านว่าเอ้ยมันถ้ามันป่วนหรืออะไรแบบ
ใช้อ่าเราเอาเราเราเราทำงานเนี่ยเราใช้ดุลพินิจอยู่แล้ว ครับ
อ่าแบบลักษณะที่ท่านว่าเนี่ยท่านก็เอ้ยต้องจัดการนะครับแบบนี้
จัดการขั้นเด็ดขาดที่นี่ยังไงก็แล้วแต่ครับ
มันมีคำหนึ่งผมชอบเลยว่าเออแบบท่านบอกว่าเออถ้าเห็นมันก็จริงนะคือก่อนหน้าเนี่ยผมคือพอดีผมผ่านไปนะครับพอดีผมไปทำธุระแล้วผมผ่านมาผมเห็นรถคันหนึ่งสายไปสายมาผมเห็นตำรวจผมดีใจนะ
อ่า โอ้นี่แหละแล้วบอกแจ้งล่วงหน้าเลยนี่นี่
ผมก็เลยบอกพี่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 เออแจ้งแจ้งพี่พี่พี่ดูหน่อยแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวผมบอกพี่อย่างนี้เลยถ้าพี่เห็นปุ๊บเนี่ยยิ่งพี่ถือกล้องเนี่ยพี่บันทึกไว้เลยป้ายทะเบียนอะไรเนี่ยชื่นชมเลยบันทึกไว้เลยแล้วก็พี่โทรเข้าไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหรือเบอร์โรงพักหรือเบอร์ตรงเลยพี่
อืม นี่แหละ
แล้วตำรวจก้าวสกัดจับให้เลยโดยเฉพาะยิ่งพี่มีคลิปว่ารถคันท้องคันนี้พี่ถ่ายทะเบียนให้เห็นชัดเลยแล้วเราพร้อมเลยครับแล้วดีใจด้วยมาช่วยตำรวจทำงาน
สกัดเลย ก็นี่แหละครับผมเห็นแล้วแบบเฮ้ยผมอุ่นใจนะมามาเห็นแบบเจ้าที่ตำรวจอ่ามีกลวยมีอะไรมีป้ายชื่อมีกล้อง body camera ทุกคน
อ่าครับผม โอ้ยทุกอย่างพี่ไม่ต้องห่วงหรอกครับครับผมทุกคน
ตำรวจมีกิริยาที่
นี่แถมไม่แน่เนี่ยบันทึกเสียงทุกอย่างเนี่ยพี่ดูทุกอัน
อ่าเยอะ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 นะครับก็จริงๆแล้วสนของท่านไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะผม
ทำให้หมดครับผม นี่ครับ ครับ
ผมมาหลายครั้งแล้วตั้งอยู่ตรงนู้น
ไอ้นั้นไอ้นั้นของบกจรนะตรงโน้นนะของบกจรไอ้นั้นเป็นด่านแอลกอฮอล์
อ่าใช่ไม่ของเอ่อท่าน อ่าใช่ใช่กองกองกองห้า
ครับผมไอ้นี้ไอ้นี้ด่านอาชญากรรมนะครับแล้วยิ่งปัจจุบันเนี่ยข่าวสารอะไรต่างๆที่เราเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเราต้องใช้การข่าวในการจัดกำลังถามว่าเจ้าที่ตำรวจทุกคนเนี่ยเหนื่อยล้านะครับ นี้เดี๋ยวต้องเข้าเวรต่อหรือบางคนออกเวรเอาธุรการมาช่วยสายสืบสายจราจรทุกคน
ครับ
นะครับถามว่าเราเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลประชาชนเยอะอยู่แล้วดังนั้นการตั้งด่านเนี่ยก็เป็นยุทธวิธีหนึ่งซึ่งเราได้รับมอบหมายจากผู้บัญชานะครับว่าเออการปฏิบัติในการตั้งด่านเนี่ยเราในการป้องกันอาชญากรรมนะครับทำให้คนร้ายเกรงกลัวไม่ข้ามผ่านด่านและที่สำคัญเราสามารถจับกุมผู้กระทำความผิด บริเวณจุดสกัดหรือจุดตรวจเนี่ยได้เป็นประจำซึ่งเราดูข่าวได้นะครับซึ่งผมผมขอบคุณนะที่พี่มาเนี่ยมาดูมาการทำงานเนี่ยชอบนะครับแต่ถ้ามาแล้วเนี่ย เนี่ยเจ้าที่ทำงานอยู่มาอย่างโน้นมาอะไรเงี้ยถ้าเราสืบรู้เนี่ยเราดำเนินคดีทุกรายนะครับแล้วเราเราขอบคุณโดยเฉพาะพี่เนี่ยมีกล้องเป็นสื่อไปอะไรเงี้ยเห็นใครกระทำความผิดกฎหมายกับเราอะไรเนี่ยพี่สามารถที่จะแจ้งเราได้เราพร้อมตรวจสอบให้
อืม
นะครับ
คือด่านท่านเนี่ยเน้นเน้นอ่า
เน้นอาชญากรรมอ๋อไม่ไม่ผมห้ามเป็นอันขาด
มีมีตรวจฉี่ไหมมีพวกตรวจชงตรวจฉี่ไหม โอ้ห้ามเลยใช่ไหมครับ
นะครับห้ามยกเว้นว่าเขาขับมาแล้วดูแล้วไอ้นี้ต้องส่งไปร้อยเวร
มีพฤติกรรม อ่ามีมี
ให้ทำเลยแม้กระทั่งเป่ามงเป่าเมาเนี่ยให้เจ้าหน้าที่จราจรจราจรเลยถ้าเขากระทำความผิด
อืมมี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 ไหมครับท่านเป่าเมา
อ๋อ
อย่างนี้
บอกได้เลยว่านี่แทบไป อันไหนที่เป็นความผิดซึ่งหน้าเนี่ยเราดำเนินการแต่เราจะดำเนินการตามกรอบของกฎหมายไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บ
ครับ
ตั้งด่านแล้วว่าเอ้ยไปตรวจฉี่เราไม่ทำนะครับอันนี้เราไม่มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า นี่แหละประชาชนอยากนี่อยากจะได้เลย
ครับผม ครับผมและอีกอย่างหนึ่งการตรวจฉี่ชาวบ้านเขารู้อยู่แล้วว่าข้อหาเสพเนี่ยสมัครใจบำบัดไม่ได้มีโทษตามกฎหมาย
คือ ผู้ป่วยผู้ป่วย
อ่าเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับ
อ่า
เราก็ดีใจที่เขาสามารถไปบำบัดได้นะครับถ้าเขาหายเราก็ดีใจคืนคนดีสู่สังคมแค่นั้นเอง
ท่านท่านเคยจับยาได้ไหมอยู่ในบริเวณตรงนี้
โอ้ยมีเยอะแยะมีผลการปฏิบัติมีอยู่แล้วครับ
เยอะไหมสถิติ มีใช่ไหมครับอาวุธปืน
ครับ ทั้งยาทั้งปืนอันนี้ไปดูได้เลย
อาวุธปืนได้เยอะไหมครับท่าน
เดือนก็นานๆทีเดือนที่แล้วเนี่ยได้ปืนหนึ่งกระบอก
เดือน แล้วแล้วเดือนนี้ล่ะ
เดือนนี้ยังเดี๋ยวนี้กันเนี้ยกันเนี้ยกำลังเน้นย้ำนะครับ
ยังใช่ไหมอ๋อ ก็ดีก็ดีครับก็ดี
ครับโดยเฉพาะตอนนี้
อาวุธปืน
รักษาการผบตรเนี่ยท่านก็เน้นนโยบายนะครับการจับกุมผู้กระทำความผิดโดยเฉพาะเรื่องอาวุธปืนเรื่องอะไรกันซึ่งตอนนี้เราก็ เราก็ให้ เจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังแล้วก็ใช้ยุทธวิธีให้มากที่สุด
ครับ
และที่สำคัญเราต้องดูเรื่องการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้ประชาชนด้วย
ติดก็ทยอยแบบปล่อยๆนิดนึงเนาะ
ครับ ใช่ครับถ้าอันไหนที่มันมากไปเนี่ยเราก็ไม่อยากจะรบกวนชาวบ้านเพราะอย่างเช่นเนี่ยตอนนี้รถอาจจะยังเยอะอยู่เราก็จะฟรีเห็นไหมครับ
ครับ
ยกเว้นว่าคันไหนที่เป็นเป้าหมายหรือเราเห็นแล้วว่าน่าจะกระทำความผิดเราก็ตรวจที่สำคัญนี้คือการป้องปราม
สง สงสัยแบบนี้ อืม
ในการป้องปรามแล้วก็อาจจะเป็นการสกัดเส้นทาง เพราะเส้นทางนี้เราเลือกแล้วเราวิเคราะห์อาชญากรรมแล้วว่าเส้นทางนี้อาจจะเป็นเส้นทางที่คนร้ายใช้เราเลยเอามาตั้งจุดตรงนี้
เด็กแว้นน่ะเจอไหมครับท่าน
เด็กแว้นก็มีแต่ในพื้นที่เราแทบไม่มีครับแต่ถึงแม้ไม่มีเราก็จะมีจุดป้องกันไว้ถ้าวันไหนที่ไม่มีด่านนะหน้าปั๊มตรงนี้เราจะมีจราจรเขาเรียกว่าตั้ง
ไม่มีเนาะ
ป้องกันรถแข่งในทางนะครับอย่างน้อยๆก็เป็นการป้องปรามให้เขาอย่าให้ก่อเหตุ แต่เด็กแว้นเนี่ยเราก็ทำตามยุทธวิธีถ้าเราเห็นแล้วเราสามารถสืบทราบได้ว่าใครเราก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
อืม
ก็ขอกันว่าให้ชาวบ้านอยู่ให้เป็นสุข
ครับ
ตำรวจทำงานทำทุกอย่างแล้วเราเหนื่อยเราก็อยากจะ เป็นการเหนื่อยที่มีความสุขให้ชาวบ้านได้รับการดูแลผู้ใช้รถใช้ถนนมีความปลอดภัย
ครับ
ชาวบ้านอุ่นใจที่ได้เจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็พื้นฐานเราไม่ได้มาตั้งเพื่อจะจับคนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าหาเรื่องจับชาวบ้านไม่ใช่เราป้องปรามอาชญากรรมแต่ถ้า พบการกระทำความผิดยังไงเราก็ต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาด
อืม
นะครับ
ไม่เน้นการมีออกการออกใบทรงใบสั่งเนี่ยไม่ไม่ไม่ทำแน่นอน
คือส่วนใหญ่แล้วเราจะเป็นด่านด่านด่านกวดขันวินัยจราจรก็จะเป็นกลางวันอะไรพวกนี้ไปไอ้นั้นก็จะมีจราจรเว้นเสียแต่ว่าเราเห็นความผิดซึ่งหน้าที่มัน
แบบนี้ ไม่ค่อยเห็น จราจร อ่า อืม
ชัดเจนจริงๆอย่างนี้เราอาจจะต้องใช้วิธีการตรงนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้
อ่า ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นจราจรจราจรเล็กๆน้อยๆเราใช้วิธีการตักเตือนเขานะครับเราเรียกว่าเตือนให้เขารู้ว่าเราเตือนเพราะเรารักเขานะอย่างเช่นบางครั้งสวมหมวกกันน็อกกันน็อกเนี่ยเราก็เฮ้ยพี่ถึงแม้จะดึกดื่นขนาดนี้ก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ก็สวมหมวกกันน็อกซะด้วยนะครั้งนี้เตือน
ว่ากล่าวตักเตือนอ่า
อ่าก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วครับ
อ่า
ครับพื้นฐานของตำรวจบอกเลยไม่มีใครที่จะไปหาเรื่องหรือ อ่าดำเนินการ อ่าตั้งเป้าหมายไว้ต้องดำเนินคดีกับชาวบ้านอันนี้คือเป็นอย่างนี้เลย
อืม โอ้โหเนี่ยชื่นใจมากนะครับผมเป็นประชาชนที่ได้เห็นแบบคลิปนี้เลยออกไปนะครับไลฟ์นี้ออกไป
ไม่ไม่รู้อันนี้ก็
คือเขาก็
สามารถตรวจสอบได้สำหรับเราครับผม
เออเขาก็โอ้โหแบบเขาดีใจครับผมผมมีความรู้สึกนะ
ครับ ได้
ผมในฐานะประชาชนเห็นท่านเนี่ยพูดมาแบบนี้คือผมรู้สึกอุ่นใจมากนะครับสำหรับฐานะประชาชน
ขอบคุณครับขอบคุณอันนี้ก็ขอบคุณ นะครับขอบคุณ
นะครับเห็น
ดีแล้วพี่ก็แต่ว่าก็มาก็ดูการทำงานของตำรวจเราไม่ว่าเลยพี่ชอบด้วยพี่จะได้เป็นพวกผมเกิดทีคนลงคนร้ายอะไรผมกำลังไม่พอพี่อาจจะต้องช่วยผมจะด้วยซ้ำ
อ่า ก็ช่วยเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้บอกว่าไอ้รถคันนี้มันขับปาดไปปาดมาเราเห็นเฮ้ยผมเห็นเนี่ยผมฐานะประชาชน
อ่าก็นั่นแหละได้เลยบอกได้เลยครับ แต่ยิ่งพี่มีกล้องเนี่ยพี่
อ่า
ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าเสี่ยงแค่บันทึกไว้ว่าเออนี่กล้องนี้ชัดเจนแหละเดี๋ยวผมตามให้ไม่ต้องห่วงขอให้มี
อืม อ่า
เราไม่เลี้ยงคนผิดอยู่แล้วแต่ชาวบ้านต้อง ปลอดภัยคนร้ายต้องลำบากหรือว่าต้องอยู่ในคุก นะครับอันนี้คือพื้นฐานเรา
อ่า อืม ผมลืมไปผมกำลังคุยกับท่านปราโมทนะครับ
จันบุญแก้วครับผู้กำกับสนเลยครับ
ท่านบุญแก้ว ผู้กำกับสน
ครับ
อ้าวนะครับโอ้โหดีใจมากวันนี้ผมได้แบบโอ้โหได้คุยกับท่านผู้กำกับนะครับถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับ
ครับยินดีครับยินดีครับครับผม
ครั้งหนึ่งมาแต่โอ้ท่าน ถือว่าพูดจาดีมากนะครับ
ครับยินดีขอบคุณครับขอบคุณครับ
อบอุ่นอบอุ่นแล้วกันนะครับอบอุ่นเวลาท่าน
ได้
คือเชิญมานะครับมาดูแบบนี้ไม่มีไม่มีครับเพราะว่า
มีอะไรบอกได้เลยพี่บอกได้เลย ขอบคุณเลยครับ
คือคือปกติเนี่ยผมจะเห็นอะไรที่แบบมันอันตรายหรืออะไรผมจะบอกเจ้าที่อยู่แล้วนะครับ
ดีครับพี่ดีดี
คือประชาสัมพันธ์ช่วยๆกันนะครับ อันนี้คือไม่ไม่มีติติงอะไรนะครับ คือเจ้าที่ตำรวจก็ยิ้มแย้มกันทุกทุกทุกรายนะครับทุกคน
ทุกคนพอเราปฏิบัติกับชาวบ้านเป็นมิตรอยู่แล้ว
อ่า
แล้วพอเราเราพื้นฐานเราเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ภาวนาว่าเออในการตั้งด่านของเราแต่ละครั้งเนี่ยครับก็หนึ่งเราสามารถที่จะป้องปรามอาชญากรรมได้หรือถ้าใครที่ใช้เส้นทางนี้ในการกระทำความผิดเนี่ยก็อย่าให้หลุดลอดสายตาเราไปเราก็พยายามนะครับ เพื่อระงับยับยั้งการก่อเหตุนะครับหลายๆอย่างนะครับซึ่งสถานการณ์บ้านเมืองอะไรต่างๆเนี่ยที่เรามีข่าวสารมีข้อมูลมารถต้องสงสัยที่ได้รับแจ้งส่งต่อๆกันไปเรื่องของงานข่าวเนี่ยครับเราก็จะบอกให้กับ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติทราบและที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่ทุกคนจะต้องใช้หลักยุทธวิธีแล้วก็ต้องปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญครับนะครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับโอ้โห
ครับพี่โอเคครับขอบคุณครับเหมือนกันครับมีอะไรบอกครับพี่
ครับไม่มีอะไรบอกเลยคือถ้า คือด่านแบบถูกต้องแบบนี้นะครับมีอุปกรณ์ที่ครบ
ทุกอย่างครับ
แบบนี้คือเนี่ยเป็นตัวอย่างให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เลยนะครับด่านต่างๆก็เอามาเป็นตัวอย่างก็ได้ด่านสน.เพชรเกษมเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะเห็นหลายครั้งแล้ว
ครับ ถ้ามีอะไรบอกพี่บอกได้เลยครับ
ไม่ไม่ค่อยมีปัญหา ผมมาทุกครั้งเวลาแบบกล้องเสียแบบนี้เจอ
เรากันไงพี่พี่ผมกันไว้หมดเลยเห็นว่าถ้าอันไหนบางทีเนี่ยเราสำรองไว้เลยหนึ่งสองสามนอกจากที่ตัวของตำรวจแล้วหนึ่งสองสามสี่เรากันไว้เลย
สารวัตรอะไร มี อ่า อืม ครับครับ
นะครับเรารู้ว่าบางครั้งเนี่ยพี่ก็จะบอกคือเรารู้ว่าเวลามันมีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่อยากที่จะไป
ครับ
อ่าเขาเรียกอะไรไปเถียงกับชาวบ้านอันนี้ใส่ของเราดังนั้นเราก็จะให้ภาพเนี่ยตอบตอบคำถามได้เลย
อ่าใช่ อืม เนี่ย
เอออันนี้คือเราเราต้องการอยู่แล้ว
เพราะว่าพอพรบอุ้มหายเนี่ยคือเขาจะใช้
ที่จริงไอ้เรื่องพบอุ้มหายผมเข้าใจที่การตรวจค้นการจับกุมหรือการควบคุมตัวเนี่ยผมเนี่ยเป็นอาจารย์สอนอยู่แล้วในเรื่องพวกนี้
อ่า
เลยบอกให้ฟังว่าตราบใดก็ตามที่เราควบคุมตัวเขาทุกวันนี้นะมันมีระบบการตรวจสอบอยู่แล้ว ผมบอกได้เลยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนไหนนะครับยังใช้วิธีการ
เดิมๆอ่า
หลีกเลี่ยง อะไร ของข้อกฎหมายนะพวกนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาด
โอ้โห
นะครับเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาดทุกวันนี้
<laughs> สุดยอดมากท่าน
เรามีเทคโนโลยีเรามีชาวบ้านเป็นพรรคเป็นพวกเราไม่กลัวเรื่องพวกนี้
นี่ อ่า อ่าตำรวจดีไม่กลัวหรอกครับนะเนี่ยนะ
เราไม่กลัวเราไม่เคยกลัวเลยครับผมเราพร้อมที่จะยืดอกรับในสิ่งที่ถูกต้องครับ
ตำรวจ นี่ สุดยอดมากครับท่านโอ้ผมดีใจมากเลยโอ้ สุดยอดครับสุดยอดครับท่านครับไม่ผมไม่เป็นการรบกวนเวลาของท่านแล้วกันอย่าให้ท่านทำงานนะครับท่านผู้กำกับ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณ ครับ ได้ครับ
โอ้ผมป้อมประนอมนะครับ
ครับโอเค
ก็ขอบคุณท่านมากๆนะครับท่านผู้กำกับ
ได้ครับครับผมมีอะไรบอกครับที่จริงเคยน่าจะเคยโทรเคยอะไรกันบ้างไหมไม่แน่ใจ
อ่าไม่มี ท่านโทรท่านท่านเคยโทรอ่า
กินน้ำมีเนี่ยลูกน้องลูกน้องผมก็
อ่าครับ
ดูแลเรื่องน้ำเรื่อง
ขอบคุณมากครับท่านครับอ่าโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับผมขอกราบลานี้เมาไม่ขับนะครับ
ดีมากเลยช่วยเตือนด้วยช่วยเตือนด้วย
อ่าเดี๋ยวโดนแน่นอนนะครับไม่ว่า คือด่านต่างๆนะครับผมไม่แนะนำให้ใครกระทำความผิดอยู่แล้วนะครับเมาก็ขับรถกลับบ้านก็คือใช้รถแท็กซี่ดีกว่านะครับ ถ้า ถ้าเมาปุ๊บเดี๋ยวก็ไปเจอบกจรเดี๋ยวไปเจอท่านสารวัตรทศพลอีกนะเดี๋ยวเจออีกนะเออเยอะนะครับอ่ะเมาไม่ขับผมป้อมประนอมนะครับนะเดี๋ยว
โอเค ดีใจครับดีใจ
ขอกลับลาเพียงเท่านี้
ครับ
ราตรีสวัสดิ์สวัสดี
ครับ